สวัสดีค่ะผู้ชายคนนั้นจากหนังเรื่องนี้
สวัสดีครับผู้ชายคนนั้นจากหนังเรื่องนี้
พวกเรา
มอนโด
มอนโด รัก เวลาพี่มะเดี่ยวชวนอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยถามหรอกว่าชวนไปเล่นอะไร <laughs> ไปเล่นเป็นอะไรเพราะว่าจะรู้สึกว่าเหมือนเขาจะคิดมาแล้วว่าโอเคทำไมเราถึงเหมาะกับสิ่งนี้อะไรเงี้ยแล้วก็
แรงนี่มันแฉกันชัด
พี่มารู้ไหมพลอยเป็นคนกลัวหนอนที่สุดในชีวิต
ๆหรอ
ใช่นี่คือทุกอย่างในชีวิตแล้ว
แล้ววันนั้นทำไมดูลันลาจังเลย
มันคือฮึบมากแบบ
ถ้าเจอเพื่อนหล่อขึ้นเหรอเอ้ยหาหมอที่ไหนวะ มึงไปออกเออทำอะไรอ่ะบอกกูบ้างดีเลย
นักแสดงหน้าตาดีถึงดีมาก สวัสดีคร
สวัสดีค่ะผู้ชายคนนั้นจากหนังเรื่องนี
ั บผู้ชายคนนั้นจากหนังเรื่องนี้้
พวกเรา MONDO
มอนโด
รัก
โพส
ลบ
ลืม
เย้
เย้
MONDO เป็นภาษาอิตาเลียนใช่ไหมคะทำไมถึงต้องเลือกเป็นคำนี้อ่ะ
ใช่ค่ะ มันมีในเรื่องอ่ะมีนเขาทำอารมณ์แบบโลกเสมือนขึ้นมาอันหนึ่งเป็น service ของเขาคือมีนเล่นเป็นหวังหวังเนี่ยเป็นแบบว่านักลงทุนทำสตาร์ทอัพต่างๆนานาทำทั้งเหรียญคริปโตทำทั้งเมบอทซึ่งเป็นบอทอัจฉริยะแล้วก็ยังจะมีในส่วนของMONDO นี่อีก MONDO นี่เป็นแบบว่าโลกเสมือนที่แบบใครเข้ามาใช้ชีวิตแบบอย่างที่ตัวเองอยากทำได้อะไรครับมันเป็นชื่อของ service ของเขา ครับ
ให้ Maybot AI อัจฉริยะช่วยตัดสินใจให้คุณ Maybot กำลังเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ของคุณ
เม เธอพอมีวิธีไหนมั้ยที่ให้ยอดถึง5 ล้านซับโดยที่ไม่ต้องคงคอนเซ็ปต์ว่าโสด
มันเกี่ยวข้องกับเรามากกว่าที่เราคิดนะจริงๆแล้วอ่ะที่เราใช้กันอยู่เนี่ยโซเชียลมีเดียอะไรต่างๆเนี่ยตัวเราเองเนี่ยถูก shape ด้วย AI พวกเนี้ยโดยไม่รู้ตัวทีนี้มันก็เลยสนุกแล้วว่าแบบเอ๊ะจริงๆเรามีเจตจำนงเสรีจริงไหมเราเลือกอย่างที่เราคิดได้ไหมอะไรเงี้ยบนแบบว่าช่วงเวลาที่เราจะต้องเลือกสิ่งที่มันแบบ สำคัญกับเราหลายอย่างทั้งเรื่องชีวิตหน้าที่การงานความรักอะไรแบบเนี้ยสิ่งเหล่านี้มีอิทธิพลต่อการคิดแล้วเราเลือกของเราเองได้ไหมนี่คือเป็นจุดที่แบบมันก็น่ามาเล่าเป็นเรื่องเป็นหนังนะ จริงๆบทของตัวละครนำอ่ะก็แบบแอบคิดว่าแบบจะเป็น ยูทูบเบอร์เมื่อหนังเกี่ยวกับยูทูบเบอร์ก็เยอะแล้วนะแต่เอาจริงมันเป็นอาชีพที่เรียกว่าขึ้นขึ้นลงลงด้วยตัวเลขชัดเจนที่สุดไม่ต้องเล่าไม่ต้องอธิบายอย่างอื่นเพิ่มเติมไงเอ๊ะใครจะไปเหมาะสมไปกว่าน้องคนนี้ล่ะคะ
อะไรเงี้ย
อย่างเกรซเนี่ยเกรซก็เคยเล่นละครเล่นซีรีส์มาด้วยกัน แล้วพอบทเนี้ยก็น่าสนใจสำหรับเขาแบบว่าลูกบ้านจีน ลูกชายคนเล็ก เหมือนจะเป็นแบบชายหนุ่มแสน strong แต่ว่าแบบโอ๊ยก็ ลูกแง่รักแม่อยู่อย่างเงี้ยแต่อยากมีครอบครัว มีความขัดแย้งในตัวเองประมาณนึงแบบแกก็เล่นดีนะฮะ
แต่ว่าอันนั้นมันดูตะกุกตะกักนิดนึงนะครับพี่
ส่วนพีทเนี่ยก็เป็นเล่นเป็นพี่ชายของ เกรซคนที่นางแบกครอบครัว จริงๆอ่ะอยากต้องการแค่แบบว่ากูก็อยากไปมีชีวิตของกู แต่แบบน้องมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วจะต้องยังไง ส่วนเล่าไปถึงมีนด้วยละกันมีนเนี่ยเขาก็เล่นเป็นเศรษฐีใหม่วัยหนุ่มแบบว่าดูลุคแบบว่าเศรษฐีหนุ่มอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบว่าสิ่งที่ยากของมีนก็คือต้องเล่น balance ไม่ให้หน้าหมั่นไส้
เวลาพี่มะเดี่ยวชวนอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยถามหรอกว่าชวนไปเล่นอะไร <laughs> ไปเล่นเป็นอะไรเพราะว่าจะรู้สึกว่าเหมือนเขาจะคิดมาแล้วว่าโอเคทำไมเราถึงเหมาะกับสิ่งนี้อะไรเงี้ยแล้วก็พอด้วยความที่อยู่กับพี่มะเดี่ยวมาเรื่อยๆเราก็จะเห็นว่าเสี้ยวของยี่หวาก็จะมีพี่มะเดี่ยวอยู่นิดนึงเสี้ยวของเกรซก็จะมีพี่มะเดี่ยวอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ละคนก็จะมีความเป็นมะเดี่ยวชูเกียรติอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ยแบบ
แรงนี่มันแฉกันชัดๆ
อาจจะ <laughs> เวลาทำงานด้วยก็จะรู้สึกสนุกที่เราจะรู้สึกได้มีโอกาสเห็น element พวกนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้ามองในเรื่องของความเชื่อของตัวละครนะคะ เขาเชื่อคนละแบบกับตัวพลอยเลย คือเรียกได้ว่าแบบคนละขั้วเลย คือพิกกับพลอยคือสิ่งที่ฉันจะต้องชอบทำนะ และฉันต้องทำเป็นเพื่อตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ยี่หวาคือไม่ใช่ ฉันใช้ AI กำหนดหาข้อมูลคำนวณทุกอย่างเพื่อให้คนมาดูเราอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งการแสดงอ่ะบางทีเราไม่เชื่อ ตั้งแต่อ่านบทมันมีคนอย่างนี้จริงๆหรอ อันนี้คือความยากมันต้องทำความเข้าใจว่าการที่คนจะเชื่อแบบนี้ตัวละครจะเชื่อแบบนี้ได้อะมันต้องเกิดจากอะไรบ้าง
เกิดสถานการณ์ในเรื่องขึ้นมาจริงๆนี่ยอมเปลี่ยนชื่อช่องไหมคะ
โดนเด็กมาถามมาสรุปนี่ตาแหละเหรอคะตามในเรื่องอะ
สรุปนี่ตอแหลเหรอคะ
อุ้ย
เออเนาะถ้าชื่อช่องสดไปไหนแต่มีแฟนใช่ไหม ก็จะไม่โกหกแต่ก็จะไม่บอกใครถ้ามีคนมาถามก็แบบไม่รู้ค่ะไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยปล่อยเบอร์ไป
ต้องจริงสิ
ก็ จริงค่ะพี่มาร์ครู้ไหมพลอยเป็นคนกลัวหนอนที่สุดในชีวิต
หรอ
ใช่นี่คือทุกอย่างในชีวิตแล้ว
แล้ววันนั้นทำไมดูลันลาจังเลย
มันคือฮึบมากแบบ
ตอนนี้ก็ให้กินมุมนี้มุมนั้นมุมโน้น
ใช่ตอนแรกแบบว่าให้แบบดีที่สุดจะได้เทคเดียวสรุปหลายมุมเลย
ก็เห็นว่าเออน่าจะชินละอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มีแบบแต่แบบแต่รู้สึกข้างในแบบอะไรอย่างเงี้ยความแบบ
เออใช่ใช่ใช่ เออใช่ใช่
ความอี๋อะ
ถ้าวันนั้นอะเราปรึกษาใครสักคนอะที่เป็นคนจริงๆอะ มันจะเป็นแบบนี้อยู่ไหมอะ คือความรู้สึกพอรู้สึกว่าเหมือนเวลาเรารักใครสักคนนะคะมันจะมีความรู้สึกเข้ามาเหนือเหตุผลแต่พอเราใช้ AI อ่ะมันคือเหตุผลอย่างเดียวไม่มีความรู้สึก
ส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยปรึกษาคนอื่นเท่าไหร่ครับ
อืม
ผมเป็นคนที่โง่แต่อวดฉลาดครับ <laughs> การที่เราได้คุยกับใครสักคนหนึ่งข้อสำคัญหลักๆเลยในการปรึกษาคือแค่เราได้ระบายมันออกไปบ้าง
อืม
ได้พูดมันออกไปผมว่านั่นมันคือ point หลักของการที่แบบเราเลือกที่จะหันหน้าเข้าหาใครสักคนมากกว่ามั้งครับ
เขาหมดรักลือแล้วอะแต่ลือหลอกตัวเองว่ายังรักอยู่เปล่าวะ
เอาเรื่องพวกนี้สำหรับพี่มันเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนอายุแบบเป็นวัยรุ่นมากเลยอะไรอย่างเงี้ยพออายุเราเยอะขึ้นเราก็จะไวต่อความรู้สึกมากขึ้นแล้วบอกว่า กูโดนหลอกละหลังๆก็จะไม่รอให้ถึงจุดนั้นที่มีใครมาถามเรื่องนี้ก็จะแบบว่าอ่ะไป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 อ่ะไปเชิดเชิด
ในเรื่องความรักอะไม่มียังไม่เคยแบบหลอกตัวเองอะไรขนาดนั้นแต่ว่ามันจะมีในเรื่องของบิตคอยน์ เราขึ้นดอยแล้วเรายังจะหลอกตัวเองอยู่หรือเปล่า
มันจะมีจุดที่เรารู้ตัวว่าเอออันนี้มันไม่ใช่แล้วว่ะอะไรประมาณนั้นอะไรเงี้ย ก็ส่วนใหญ่ก็จะไปหลอกเขามากกว่าหลอกเขามากกว่าหลอกเขามากกว่า
เอ้า
สำหรับเราอะนะมันจะทำให้ทุกอย่างเร็วขึ้นอันดับแรกเนี่ยคนจะเข้าใจว่าเราเอามันไปเขียนได้แล้วใช้ได้ทั้งหมดจริงๆมันไม่ใช่ทุกคนเคยน่าจะเคยลองกันมาแล้วแล้วก็พบว่ามันบงแต่แบบอะไรที่มันเป็นโครงสร้างอย่างบท YouTube อะก็เคยลองให้ทำแต่พอมันเขียนออกมาแกมันก็เหมือนแบบไม่เหมือนบททั่วไปอะ
ต้องเอามาปรับมันเหมือนมันแค่เหมือนเป็นร่างคร่าว
ใช่ ใช่มันล่างมันแบบเพลนมากเลยอะคือถ้าเอาไปใช้อย่างเงี้ยไม่ใครดูหรอก
ๆอืม
บทหนังก็เหมือนกันแต่ไม่แน่ว่าอนาคตมันอาจจะพัฒนาไปไกลกว่าเดิมสุดท้ายยังไงมันก็มาแล้วคนที่รอดคือคนที่ใช้มันเป็น
คิดไวๆตอนนี้ก็คืออยากเล่นหนังกับโนแลน หนังใหม่ล่าสุดกำลังมาคือเป็นไอดอลของเราเลยเพราะกำกับคนนี้ก็เลยรู้สึกว่าเราอยากเห็นกระบวนการทำงานเขาบ้างครั้งหนึ่งในชีวิตเลยอะเล่นบทอะไรก็ได้อะขอแค่เป็นเอ็กซ์ต้ายังได้เลยอะขอได้แค่เข้าไปเห็นเขาทำงานในกองถ่ายจริงๆอะอันนั้นคือหนึ่งในสิ่งที่เรารู้สึกว่า มันเหนือฝัน
ไอดอลผมคือพี่ซันนี่สุวรรณเมธานนท์ครับแค่นั้นเลยครับผมชอบ character เขามากแล้วก็ติดตามผลงานเขามาตั้งแต่เด็กครับ
ลิซ่า
อันนั้นผมว่ามันเกินความคิดผมไปแล้วครับใช่ครับใช่
ฟุ้งๆไปเลยนะรู้สึกว่าน่าจะเป็นแอรอนซอคินครับที่เป็นนักเขียนบทอยากอยู่ในหนังที่เขาเขียน <laughs> ใช่อยากพูดอะไรเชื่อดเฉือนเชื่อดเฉือนดูฉลาดฉลาดอะไรอย่างเงี้ย
นี่อยู่กับพี่มะเดี่ยวไงก็
เออ
เชื่อนะ
แหมแต่ละเรื่องแต่ละคำที่เขียนให้พูด <laughs> พูดจะจ่อเราะปากคอเราะร้ายของเราเหรอชื่อเขาอ่านยากนิดนึงเขาชื่อว่าฮอยเต้ฟานฮอยเตมา เป็น DOP เป็นตากล้อง ที่เขาถ่ายหนังให้โนแลนนั่นแหละแล้วเขาไม่ถ่ายโนแลนคนเดียวด้วยเขาถ่ายให้อย่างโนบเขาก็ถ่าย เฮอ
อืมจริงเหรอ
เขาก็ถ่ายใช่เฮอเราชอบมากเลยอ่ะ
ดีมากเลยชอบมาก
ภาพดีมากเขาเก่งมากเขาแบบสามารถ
ชอบมาก
capture แบบภาพ moment ที่มันทั้ง impact ทั้งอารมณ์แล้วมันก็สวยด้วยเก่งใช่ไม่คนขอโทษ
น้อยแต่มากใช่
คนอะไรเก่ง
อืม
ขนาดนี้เลยก็แบบว่าอยากลองได้ร่วมงานดู MONDO เข้าวันที่ 10 เนาะ10 เดือนสิงหา18ละกัน
แล้วจริงๆส่วนใหญ่อะมันมักจะเป็นตรงกันข้ามคือเวลาถ้าเจอเพื่อนอะมันจะแบบเมื่อก่อนมันหล่อกว่านี้อะ <laughs> ส่วนใหญ่มันจะเป็นอย่างนั้นปะ
ถ้าเจอเพื่อนหล่อขึ้นเหรอเฮ้ยผมว่าบอกว่าเอ้ยหาหมอที่ไหนวะ มึงไปออกเออทำอะไรอ่ะบอกกูบ้างดีเลย
แน่นอนสิครับมันต้องเป็นหนังเรื่อง MONDO รักโพสต์ลบลืมเพียงเรื่องเดียวที่น่าสนใจณช่วงเวลานี้นะครับ
ค่ะ ก็ต้องเป็น MONDO นะคะ <laughs> วันที่ 10 สิงหาคมนี้ค่ะทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
เอาว่าจะไปไหนได้ครับพี่ก็ต้องไป <laughs> ดู MONDO สิครับ
ก็จากการประมวลผลแล้วเหตุผลที่คุณควรดู MONDO เพราะว่า 1. นักแสดงหน้าตาดีถึงดีมาก 2. มีการแสดงที่ดีจากนักแสดงหลาย generation 3. เป็นเรื่องของปัจจุบันและเป็นเรื่องของทุกคนและ 4. มีเพลงประกอบที่เพราะมาก
น้องๆวง Atlas หนึ่งแล้วก็คุณไทม์ไทยและน้อง Flower Fly ศิลปินรุ่นใหม่ๆทั้งนั้นเลย
เราควรเลิกกับเขาดีไหมอะ
ที่นี่คือห้องเอาไว้สำหรับดูต้นแบบของโปรเจกต์ใหม่ของเรา
ถ้าวันนั้นอะเราปรึกษาใครสักคนอะที่เป็นคนจริงๆอะ มันจะเป็นแบบนี้อยู่ไหมอะ